ดีทุกท่านนะครับ เมื่อกี้เราออกมาจากเอ่อเขาใหญ่นะครับ อุทยานแห่งชาติเขาใหญ่มา เรามาทะลุเส้นในนะครับ ออกเส้นที่ตัดมาเส้นเอ่อปักธงชัยวังน้ำเขียวนะครับ คือเส้นใหม่เส้นนี้แหละ ถามว่าที่นี่เปลี่ยนแปลงไปอะไรผมไม่ได้มาประมาณ สามสี่ ปีแล้วเนาะมันเปลี่ยนไปประมาณแบบนี้เองเห็นแล้วตกใจเลย นี่คือเส้นปักธงชัยนะ ตัดมาจากโคราชอะครับ แล้วก็ไปที่อำเภอวังน้ำเขียว ตอนนี้อยู่อำเภอวังน้ำเขียวแล้ว เส้นเนี้ยจะทะลุ สามศูนย์สี่อะครับเขาเรียกว่าเส้น สามศูนย์สี่อะเออ มันจะเป็นแบบเนี้ยครับ ดูถนนซะก่อน แถวนี้ตกกระจายผมมานี่ หน้ามือเป็นหลังมือเลยแล้วนี่ มีที่สำคัญจอดกลางทางเนี่ยครับ เซเว่นอีเลฟเว่นสาขาวังน้ำเขียวเนี่ยไหมมาเห็นไหมเก้าสามเจ็ดห้าเนี่ยวังน้ำเขียวน้องๆมาจอดตรงนี้เพราะว่าหิวแล้วช่วงเย็นแล้วนี่มาเติมเสบียงกันที่นี่แหละเนี่ยไหมนี่มาให้ดูช่วงรถเห็นไหมกมที่สองสองสองชัดเจนเลยเห็นไหมตองสองเนี่ยซูมให้ดูนะนี่กมที่สองสองสองนะเราอยู่กมนี้นะครับ ช่วงเอ่ออำเภอวังน้ำเขียวเดี๋ยวเราจะไปนู่นนะครับ เห็นไหมครับ นู่นอยู่เห็นไหมครับ เห็นเจดีย์นู่นไหมเจดีย์หลวงตามหาบัวอยู่นู่นนะครับ เดี๋ยวเราจะไปตรงเจดีย์นั่นนะเห็นปลายยอดไหมระยะทางระหว่างตรงนี้ไปประมาณสิบสองกิโลครับนะครับ เปลี่ยนหน้ามือเป็นหลังมือเลยเพราะว่าแม่มามา สามสี่ ปีแล้วล่ะนะสักพักใหญ่แล้วอะเพราะปกติเราจะวิ่งเส้นเอ่อเส้นสระบุรีเส้นฝั่งนู้นเนี่ยไม่ได้ออก สามศูนย์สี่ นะครับตรงนี้คือ สามศูนย์สี่ แล้วเข้ากรุงเทพไปทางกบินทร์บุรี ซึ่งเราไม่ได้มาทางนี้นานมากเลย มันเปลี่ยนไปเยอะหมดเลยเห็นแล้วตกใจเลย สมัยก่อนไม่ใช่แบบนี้นะครับ เส้นนี้สร้างเสร็จนี่โอ้โหอลังการเมื่อกี้มาแล้วงงตกใจมันเปลี่ยนไปขนาดนี้นะครับ นี่คือนี่นี่แม่รถคันนี้สวยนะแอบมาดูนี่ไหมห้าห้าสี่สี่แล้วสวยมากเลยเนี่ยนี่รถห้าสี่สี่แบบนี้ไหมก็อยู่เส้นแบบนี้ประมาณแบบนี้เดี๋ยวเราจะแวะที่ปลายทางอยู่ตรงนู้นนะสักพักหนึ่งจอดหาเสบียงก่อนเพราะว่าเดี๋ยวไปเจอไปนัสมานหลวงพ่อโสภาแล้วจะใช้เวลานานมากๆ เราก็จอดกันพักแป๊บหนึ่งนะครับ ช่วงนี้เวลาห้าโมงพอดีเป๊ะเลยนะครับ เราก็จะไปแล้วก็เดี๋ยวจะกลับคืนนี้นอนเขาใหญ่นะครับ กลับที่เขาใหญ่อีกทีหนึ่งที่พัก คืนนี้ไปนอนนอนชมดาวนะครับกางเต็นท์นอนชมดาวที่เขาใหญ่กัน เพราะฉะนั้นแล้วขากลับก็อีกชั่วโมงครึ่งเกือบสองชั่วโมงนะครับ ถึงเข้าเขาใหญ่เพราะว่ามาทางนี้หรือไม่แน่ใจว่าอาจจะกลับที่เส้นเส้นรอบนอกก็ได้นะครับ เพราะว่าอาจจะไม่ผ่านเส้นนี้อีกแล้วนะครับ เพราะว่ามันไกลละ เมื่อกี้เรามาเส้นในครับแต่คราวขากลับผมคิดว่าอาจจะกลับเส้นนอกแล้วอ้อมข้างนอก ถ้าไม่ติดมากนะครับ แต่ถ้าติดมากผมจะวิ่งเส้นในเส้นเดิมเนี่ย ตอนเสร็จจากหลวงพ่อเราจะหลวงพ่ออาจารย์โสภาเดี๋ยวเราจะกลับมาดูอีกทีถึงว่าไหวขนาดไหนเป็นอย่างไรเนาะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นอ่ะเรามาฝากท้องที่เนี่ยเซเว่นอีเลฟเว่นเนี่ยเจ๊แตงข้างนอกก็มีอาหารนะเราไม่ได้สั่งนะครับ แต่ว่าเรามาสุดที่เซเว่นอีเลฟเว่นเพราะว่าง่ายสะดวกนะครับอ่านะนี่พออีกสักพักใหญ่นะครับคงถึงนะครับ เดี๋ยวเราจะพาไปชมวัดกัน